เรามีเวลาสร้างบารมีอยู่ในโลกนี้อย่างจำกัดจึงไม่ควรที่จะประมาทในการดำเนินชีวิตบัณฑิตทั้งหลายท่านจะรีบสั่งสมบุญเพื่อเป็นเหตุให้เข้าถึงความสุขภายในที่แท้จริงความสุขจากใจหยุดนิ่งนี้เนะี่ยเป็นสิ่งที่จะเอาสมบัติแก้วแหวนเงินทองมาแลกก็ไม่ได้ ต้องลงมือปฏิบัติวยตัวเองเพราะใครทำใจหยุดนิ่งได้คนนั้นก็เข้าถึงความสุขที่แท้จริงเป็นสุขที่ตรงกันข้ามกับสุขที่เกิดจากเบญจาก,กามาคุณทั้งหลายในโลกนี้เป็นสุขที่เที่ยงแท้เป็นอมะตะเพราะฉะนั้นถ้าหากเราตั้งใจลงมือทำในวันนี้เนี่ย ก็จะได้วันนี้หรือแม้วันนี้ยังไม่ได้ผลก็จะเป็นอุปนิสัยติดตัวไปให้เรานะ่ได้เขาถึงทำในวันข้างหน้ามีธรรมภาสิทธิกอ่กราวไว้ในมหารัฐวิมานว่าข้าแต่ท่านผู้เป็นมุนีเมื่อใครๆหวังอยากเป็นผู้มีอายุ วันนะสุขะผละและรูปอันประณีตอย่าพึงมีใจคล้องอยู่ในสิ่งอื่นพึงยังข้าวและน้ำอันตนตบแต่งดีแล้วเป็นอันมากให้ตั้งไว้ในพระพุทธเจ้าเพราะใครๆในโลกนี้หรือโลกอื่นจะเป็นผู้ประเสริฐกว่าหรือเสมอด้วยพระพุทธเจ้ามิได้มี พระตถาคตเจ้านั้นถึงแล้วซึ่งความเป็นผู้ควรบูชาอย่างยิ่งกว่าบุคลบคลบุ้ควรบูชาทั้งหลายของชนผู้มีความต้องการบุญสแสวงหาผลอันไพ่บูรณ์นี่ก็เป็นถ่อยคำของเทพบุตรองค์หนึ่งที่สามารถทำจิตใจของเท้าสักกะจอมเทพให้วันไหวได้ ซึ่งลูกๆขเขาคงพอจะจดจำกันได้ว่าในยุคเริ่มต้นของการประกาศศาสนาของพระสมมาสมุทรเจ้าของเรานั้นพระอินท่านยังประมาทในการสวยทิพยยสมบัติอยู่ยังไม่ได้โอกาสบำเพ็ญบุญกับพระอริยเจ้าพอเป็นทักขินในยบุคคลนันเลิศบุญกุศลที่เคยทำเอาไว้ในอดีต ซึ่งส่งผลให้ได้มาเป็นเท้าสักกะจอมเทพนั้นก็ไม่ได้ทำถูกเนื้อนาบุญไม่จะได้รับการยอมรับให้เป็นจอมเทพผู้ปกครองสวรรค์ชั้นดาวดึงแต่เมื่อเทียบรัศมีกายอายุไขเทพบริวารหรือททพยประยศาทตร์ของพระองค์กับเทพระบุตรผู้มีบุญอื่นๆแล้ว จะรู้สึกว่าเทียบกันไม่ได้เลยโดยเฉพาะในยุคแรกๆร,รัศมีกายของพระอินทร์จะได้กว่าทวยเทพที่ขึ้นใหม่ๆเพราะเทพเหล่านั้นได้ทำบุญถูกเนื้อนาบุญก็ได้ทำบุญกับทักษิณในยบุคคลมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นจึงทำไม่ได้ทิพยวิมานที่ใหญ่โตโอราณ อายุขัยก็ยืนยาวกว่าคือหมดอายุขัยจากสวรรค์ชั้นนี้เนะี่ยก็จะจุติขึ้นใบอุบัติในชั้นสูงสูงต่อไปเวียนวนอยู่ในชั้นชะกามวาจรภูมิจนกว่าจะหมดบุญกันเลยทีเดียวบางท่านนั้ไม่ได้ยอมกลับลงมาเกิดเป็นมนุษย์อีกท่านได้ประพฤติทธรรมต่อในสวรรค์ และก็ไปอุบัติในพรมมโลกบางท่านจเจริญสมาธิภาวนาจนได้บรรลุธรรมเป็นพระอระหันต์ในพรมมโลกก็มีหากจะเปรียบแล้วก็เหมือนชีวิตของมนุษย์ในโลกของเราบางท่านก็นมาได้ลำรวยเป็นอภิมหาเศรษฐีแต่ก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตมีคุณธรรมสูงส่ง พอที่จะได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้นำช่นเป็นนายกรัฐมนตรีเป็น,านาประธานาธิบดีสำหรับบางคนไม่ได้มีตำแหน่งสูงส่งทางโลกแต่มีสมบัติมากมายก,ก่ายกองมีบ้านเรือนครืหาดใหญ่โตและหนึ่งจำลองสวรรค์ลงมาและก็รวยที่สุดในโลกเป็นต้น ชาวสวรรค์เขาก็มีความเป็นอยู่คล้ายๆกับชาวโลกเรานี่แหละนะจ๊ะเพราะฉะนั้นในวันนี้หลวงพ่อจะกล่าวถึงเทพประบุตรองค์หนึ่งผู้แม่ไม่ได้เป็นจอมเทพของชาวสวรรค์แต่ก็มีรัศมี—มีอนุภาพยิ่งกว่าจอมเทพในสวรรค์เรื่องก็มีอยู่ว่าในสมัยพุทธกาล พระมหาโมคคลานเถระท่านได้เที่ยวจาริกไปในเทวโลกตามปกติดังที่เคยประพฤติมาในวันนั้นท่านได้ไปพบกับโคปาละเทพบุตรผู้กำลังออกจากวิมานขึ้นรถทิพย์คันใหญ่เทียมมาพันหนึ่งก็ไปเที่ยวเล่นในอุทยานสวรรค์ พร้อมโดยบริวารอีกมากมายเนื่องจากเป็นขบวนราชรถที่ใหญ่โตมากไม่มีเทพองค์ไหนที่จะยิ่งกว่าหรือเสมอเหมือนก็ไม่มีเพราะฉะนั้นท่านยังได้รับฉายาว่ามหาราเทพประบุตรพราะเถระได้สังเกตดูลักษณะของมาทิพย์ที่กำลังนำเทพประบุตรผู้เป็นเจ้านายไปสู่ทยาน เห็นว่ามีลักษณะพิเศษมีอยู่ด้วยการพันตัวรุ่งเรืองดังท้าวาสวะผู้เป็นเจ้าแห่งเทวดาทูปรถทั้งสองก็ล้วนสำเร็จด้วยทองมีลูกกรงจัดไว้ได้เป็นระเบียบเรียบร้อยโชดช่วงเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญรถคันนี้คลุมด้วยข่ายทอง วิจิตรด้วยรัตนะต่างๆมีรัศมีสีรุง้งโชตช่วงด้วยมูเทพผู้ถือพัดจามมอนดุมรถก็ประดับตรงกลางระหว่างล้อรถวิจิตไปด้วยลายร้อยลายร่างครายดังสายฟ้าแลบดารดาดด้วยลวดลายวิจิตพิสดารกงใหญ่ของรถมีรัศม,มีตั้งพัน เสียงของกงลอก็ฟังไพเราะที่งอนลถก็งดงามตกแต่งด้วยเพชรพราวแสงเหมือนดวงจันทร์ม้าเหล่านี้เนะี่ยผูกสอดด้วยสายแก้วมณีสูงใหญ่ว่องไวมีกำลังเร็วมากรู้ใจของเจ้านายวิ่งไปได้รวดเร็วดังใจนึกมาทั้งหมดนี้เนะี่ย สามารถกล้าไปได้อย่างพร้อมเพรียงกันทำใจผู้ขับยวดยานให้เบิกบานเป็นยอดของม้าทั้งหลายที่ผูกสอดเครื่องประดับที่ทำดีแล้วเสียงรถเสียงเครื่องประดับเสียงกีบมา้าเสียงร้องคำรนของมา้าและเสียงเทพผู้บรรเลงก็เพเราะเหมือนดนตรีของคนทัน ในสวนจิตระดาสวนหลาบสอนเทพนารีที่ยืนปลนนมมืออยู่บนรถสวนลาบสอนเทพนาีที่ยืนปลนนมมืออยู่บรถ,บรม,ม,ออบรถมีดวงตาอ่อนโยนเหมือนตาลูกเนื้อทรายมีขนตาดกมีรอยยิ้มจากดวงหน้าพูดจาก็ไพเราะน่ารัก คลุมด้วยไข่แก้วไพทูนมีผิวละเอียดได้ส่องแสงสว่างไปทั่วสิบทิศโดยอาศัยเครื่องประดับที่คอที่มือที่เท้าและที่ศีรษะเหมือนดวงที่กำลังอุทยัยดอกไม้และเครื่องประดับที่แกนนั้งสองไหวพริ้วละแรงลมเปล่งเสียงงัวงวานไพเราะจับใจ เมื่อเห็นดังนั้นพระเถระก็ได้ถามว่าดูก่อนท่านเทพบุตรท่านมีเทพกัญญาสองรัศมีอยู่สองข้างในรถของท่านดุท้าสักกะพู้ทรงวชิราวุธเมื่อก่อนท่านทำกรรมอะไรไว้หรือว่าได้ชอบใจการประพฤติธรรมและการสมาทานวัตระอะไรผลนี้ คงไม่ใช่ผลของกรรมเล็กน้อยที่ท่านทำไว้ท่านกรุ่งรอดค่มมู่เทพเป็นหนักหนาช่วยเล่าบุปกรรมให้อตมาฟังหน่อยเถิดมหารัฐเทพบุตรได้ฟังถ้อยคำที่ยกย่องของพระเถระเช่นนั้นก็ปลื้มอ,อกปลื้มใจจึงเล่าบุพกรรมของตนเองเนี่ยให้พระเถระฟังว่า ตัวเองน่ะโชคดีที่ได้เกิดในยุคสม,มัยของพระกัสสปะสมมาสมุทธเจ้าได้ถวายมหาทานกับพระผู้มีพภาคเจ้าล้อมโด้วยประสง์สาวกได้มีโอกาสถวา,ถวายทานที่เป็นดุดดังอสสทิสทานและก็ตั้งใจฟังธรรมอยู่เป็นประจำได้รักษาศีลห้าไม่เคยด่างพร้อย แต่ได้เจริญภาวนาตามสมควรเมื่อละจากโลกนั้นแล้วก็ได้บังเกิดในวิมานทองร้อยโยชนในสวรรค์ชั้นดาวดึงมีอักษรหลายโกดเป็นบริวารด้วยอุภาพแห่งบุญตามที่สั่งสมไว้รถเทียมมาอาชานในเป็นทิพย์พันตัวที่สำเร็จตัวรัตนเจ็ดก็บังเกิดขึ้น เทพระบุตรท่านนี้ได้สวยรทีพยะสมบัติในดาวดึงจนสิ้นอายุไขแล้วก็ต้องเที่ยวไปไปมามาอยู่ในเทวโลกทั้งหกชั้นยังไม่ได้ลงมาเกิดเป็นมนุษย์เลยพอในยุคพุทธกาลนี้เนี่ยก็ได้ย้อนกลับมาบังเกิดเป็นเทพบุตรที่ดาวดึงอีกครั้งก็ยังได้ชื่อเดิมว่าโคปาละเทพบุตร เทพประภก็ได้สรุปเรื่องราวให้พระเถระฟังว่าสิ่งที่ได้มาทั้งหมดนี้เนี่ยเพราะทำบุญถูกเนื้อนาบุญกบเจ้าได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้สูงสุดกว่านราชนทั้งหลายผู้เปิดประตูแห่งอมตะนครกบเจ้ามีจิตเริ่มใสไม่คลอนแคลนได้ทำบุญจนตลอดชีวิตและจากอัตภาพนั้น จึงเป็นผู้เสมอกับพระอินทร์เร่ลมอยู่ในเทวบุรีกาแต่ท่านพระมุนีบุคคลเมื่อหวังอายุวันนะสุขภัลและรูปอันประณีตพึงถวายทานแด่พระพุทธเจา้าไม่ว่าในโลกนี้หรือโลกหน้าไม่มีผู้ประเสริฐสุดหรือเสมอด้วยพระพุทธเจ้าอีกแล้วพระเถระ รู้ว่าเทพบุตรกำลังมีจิตปราศจากนิวรณ์และมีจิตเลื่อมใสในพระรัตนตรัยอยู่ก่อนแล้วท่านจึงสแสดงอริยาาสัจสี่ให้ฟังมหารัทะเทพบุตรก็น้อมจิตตามกระแสธรรมเพียงชู่ครัวดเดียวเท่านั้นก็ได้บุรุธรรมเป็นประโสดาบันผู้มีวิวันตกต่ำในสังสารวัฏอีกต่อไป เราจะเห็นว่าการเทียบความสว่างของรัศมีกายก็ดีอายุวันนะสุขภละยศหรือความเมตธิปไตยทั้งหลายก็ดีต้องอาศัยบุญอย่างเดียวเท่านั้นจึงจะเทียบกับเทพบบนิกายเราอื่นได้เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้รักในการสั่งสมบุญกันอย่างเต็มที่ เราต้องเพิ่มทั้งศรัทธาและกำลังใจในการสร้างความดีมุ่งมั่นว่าจะสั่งสมบุญทุกอันุวินาทีอย่าให้โอกาสดีๆผ่านเลยไปต้องเก็บเกี่ยวบุญทุกอย่างทั้งทานศีลภาวนาแม้บุญเล็กบุญน้อยก็ไม่มองข้ามแล้วเราก็จะเป็นผู้มีบุญใหญ่ติดตัว ข้ามพบกามชาติกันทุกคนนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขออวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมาหาสมบัติบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบาร,รมีอย่างไม่รู้หมดสิน้น ให้มีสุขภาพพรรนามัยสมบูรณ์แข็งแรงยาเจ็บยาป่วยยาไข้ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงวัญญาสว่างสวยัยได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่าน ธรรมกายเจดีมณีอนัญจกรวนอำนวยสุขทุกสถานราบนิพพานถึงสุดแห่งธรรมมาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยคำจุนพระพุทธศาสนาร่วมกันสถาปนา d yeah.